สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DailyB ตอนนี้นะครับ เป็นเวลา เก้าโมงสิบเอ็ด เพิ่งจะจัดร้านเสร็จเลยนะครับ เมื่อคืนนะครับ เพิ่งต่อยเท้าบ้าไปแล้วเอ๋ย <coughs> เท้าบวมเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวให้ดูเท้าบวมก่อน เท้าบวม ตรงนิ้วก้อยนะ เห็นหรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะรีบไปทำงานเลย เพราะว่างานในโรงงาน ตอนนี้รอเราอีกเยอะมาก ทุกคนครับ ตอนนี้นะครับก็มันก็เกิดปัญหานิดหน่อยกับการที่ผมนะครับ สั่งซื้อของออนไลน์ไป ตอนนี้มาเป็นระยะเวลาเป็นประมาณแบบเกือบหนึ่งเดือนนะครับ เขาก็ยังไม่ส่งของมาให้ผมนะครับ ผมทักไปหาเขา เขาก็บอกว่า รอเลขประมาณ สองสาม วัน ตอนนี้จะเป็นเดือนแล้วครับทุกคน คือราคามันก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับ ก็แต่ผมก็คิดว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ แต่เขาก็ยังอัปเดตหน้าเพจตลอดตลอดทุกวันนะครับ และวันนี้ผมก็ทักเขาไปว่าของยังไม่ได้เลยครับ เลขยังไม่ส่งเลยครับ เขาก็ตอบว่าอีกประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ เขาบอกว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ได้เลขแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะรอดูวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ถ้าไม่ได้นะครับ ผมขออนุญาตประจานนะครับ ในช่องทางของผมเลย ว่าคุณโกงนะครับ คุณไม่ได้ส่งของจริงนะครับ คือมันเป็นเสื้อแหละ เสื้อที่แบบไม่ได้แพงไม่ได้อะไรเลย คือเห็นแล้วลายมันสวยนะครับ ก็เลยสั่งซื้อเข้าไป ไม่ควรทำนะครับทุกคน การที่คนเราจะโกงกันเงี้ย มันไม่ควรทำนะครับ ตอนนี้ก็มาทำงานในโรงงานแล้วนะครับทุกคน เมื่อกี้นะครับ เปิดไปดู ยอดวิวของคลิป วันก่อนนะครับ ที่มี สิบหก สิบเจ็ด นาที หนึ่งร้อยกว่าวิว คือตกใจอ่ะ เออ ตกใจจริงๆ ตอนนี้ก็เอาไม้ไปให้คนงานนะครับ วันนี้น่าจะต้องทำงานทั้งวัน คลิปเมื่อวานนะครับทุกคน หก นาที ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติของช่องนะครับ คงร้อนสินะ ตอนนี้ก็ได้เวลาพักเที่ยงนะครับทุกคน เอ้ย พักเที่ยงก็ขอแบบพักแบบจริงๆ ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงสิบนาทีนี่ ก็ใช้เวลาเดินมาร้านกาแฟประมาณ หนึ่งนาที แล้วก็ทำอะไรนั่นนี่สิบนาทีพอดี กับข้าวเที่ยงของเรามาแล้วครับผม นั่นก็คือพะแนงไก่กับไข่ดาว แล้วก็มีข้าวสวยนิดนึง มาทุกคน ผมจะขออนุญาต กินโซ สักหนึ่งคำไก่ อืม ข้าวสวย อืม ไก่แบบฉ่ำมาทุกคน เครื่องแกงนะครับ ถึงมากๆ บอกได้เลยว่าร้านนี้คือร้านประจำของผมเหมือนกัน มันเป็นร้านที่เด็ดมากๆเลยครับทุกคน ดูเนื้อไก่และน้ำแกงของเขาดิที่เข้ากันอ่ะ อืม พร้อมกับข้าวสวยร้อนๆอ่ะ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆ อเมริกาโน่ ตอนบ่ายนะครับ กินกาแฟ เพิ่มความง่วงนอน ให้กับชีวิต สดชื่น ป่ะ ได้เวลาทำงาน วันนี้เป็นวันที่แดดร้อนมากๆเลยนะครับทุกคน ดูดูดู เอา อาจจะดูว่าบรรยากาศนั้นสดใส แต่ความจริงก็มันท้องฟ้าสดใสแหละครับทุกคน แต่อากาศร้อนมาก ตอนนี้ คือแบบ เหงื่อท่วมตัว ดูจากผมที่เปียกนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เอาของไปให้คนงานอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เหนื่อยสุดๆ ไม่ได้เหนื่อย ร้อน ร้อนสุดๆ เดี๋ยวก็กลับไปที่โรงงานนะครับ แล้วก็ไป ทำการจัดร้านชาบู ดีปะ ดี ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ร้านแล้วนะครับทุกคน ก็ มาขายหมูปิ้ง วันนี้บรรยากาศค่อนข้างที่จะร้อน หมูปิ้ง สิ่ง น่ากินฝุดๆ เข้าไปในห้องแอร์ดีกว่า วันนี้อากาศร้อน ร้อนแบบจริง ร้อนแบบมากๆ ตอนนี้กำลังใส่ ผ้าม่านนะครับ เปลี่ยนทำการเปลี่ยนผ้าม่าน เนื่องจากอันเดิมค่อนข้างที่จะสว่างและร้อน อ๋อมันสั้นแค่นี้เหรอ
ตอนนี้นะครับบรรยากาศคือไฟดับ ฝนตกหนักมากนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสิบโมงครึ่ง เป็นอะไรที่มืดมาก โอ้ ถึงไฟจะดับนะครับเราก็ทำงานกันอยู่ <laughs> เขาไปกินเนี่ยก็ได้เนี่ย
ฮะ ใครจะกินน้ำอิ่มมาละ